อีนางหลามาซื้อหยังพัชรา
มาซื้อแนวกินจ้ะแม
เอาคือว่าแกล้งเนาะคนผู้งามๆคือมืดแท้
่มาซื้อแนว
<laughs> ถ่ายทางใดแล้วมันจั่งสิแจ้ง มันคือมืดแท้
มาหาแนวกินจ้าจักสิกินแนวใด
โอ้ สิได้หยังแหน่ล่ะอีหล่า
เห็นส้มปลาแล้วบัดนี้คือสิได้กินส้มปลา
ส้มปลา ส้มปลาอันนี้มันสิเป็นส้มปลาก้อน
จ้ะส้ม
25 บาท แล้วก็เป็นนั่นแสดงเป็นตัวหยังก็อยู่ในหมอลำเสียงวิหคล่ะ
เป็นแม่จ้าแสดงเป็นแม่พญาจ้า
เป็นแม่ โอ้เสียงเลาดีดีดีนี่ เลาลำแม่ใหญ่ฝอยเอาเลาลงคลิปเสียงเลาม่วนคือหยัง แม่ฟังแม่จนขนคิงลุกว่านาง
จะไปหานมกินต่อ
เฮามาหาซื้อแนวกิน
ตื่น
<laughs> สิแม่นหัวกะตื่น
จ้ะตื่นมาไม่ได้อาบน้ำ
<laughs> ก็มาซื้ออยู่ร้านแม่ตึ๋มนี่ล่ะจ้า
หาแนวกิน
เออหมอลำก็มาเรื่อยๆอยู่ มื้อนั้นพระเอกนกพงศกรเลาก็มาซื้ออยู่ โอ้ถ่ายมาทางนี้แจ้งตัวนี้นาง
ทั้งนี้แจ้ง
ทางนี้แจ้งเออหน้างามอยู่แจ้งอยู่ พุ่นก็กำลังสิไปหาน้ำเครื่องดื่มด้วยน่ะ <laughs> สิเอาน้ำหยังล่ะนาง
เปรี้ยวกินนมเปรี้ยวจ้ะกินนมเปรี้ยว
อ๋อเราสิเอาซื้อนมเปรี้ยว ขอถ่ายคลิปเลาซื่อดอก ถ่ายคลิปหมอลำดังเนาะ <laughs> เอาคนผู้งามเสียงเลาก็ม่วนม่วน
แสดงว่าสปอนเซอร์โอ้ยยังอีกขวดนึงสปอนเซอร์
เออ เออ ก็เว้าเสียงแรงจักหน่อยแหน่บ่ได้ยินเสียงเดะ คนสิผู้งามๆเสียงบ่ได้ยินเลย เลาเว้าค่อยเสียงเลาม่วนม่วน เสียงยันมาทางนี้มันมืดเลยเดะนาง
อ่ะสวัสดีนะคะสวัสดีจ้า
จ้าหมอลำมาเยี่ยมร้านแม่ตึ๋มเลามาซื้อกับข้าว <laughs> เลาหัวก็
ไม่ได้ยังได้ส่งป่า
<laughs> เลาเพิ่งตื่น
ส้มปลา
เลามาซื้อเรื่อยๆนั่นล่ะ มื้อแลงไลฟ์สดบ่นี่ล่ะ
ไล่แม่
อืม มื้อแลงเลาก็สิไลฟ์
เด็กน้อยก็กำลังซ้อมเต้นกันอยู่
เออ ยายฝอยลุกได้บ่ล่ะ
เอาบ่ทันเห็นลูกอยู่
ปวดแขน
อันนี้10 บาทบ่แม่
10 บาท
กินกับส้มปลา
จ้า
อันนี้
อันนี้30
30 40 50 60 70 80 85
40 50 60 70 จ้า
เอาน้ำแข็งอีก
แปด เอาน้ำแข็งอีกจักบาท
5บาท เอาน้ำแข็ง5 บาท
เอาจับไล่ใส่ผักให้แม่ในหมอลำโฆษณาให้แม่จักหน่อยแหน่
โอ้
<laughs> เสียงเลาม่วนม่วนเว้าในล่ะร้านแม่ตึ๋มจ้าวางไปหา
เอา
ผัก มีตัวอย่าง
อันนี้ร้านแม่ตึงจ้านี่ผักค่ะผักมีหลายผักผักหลายอย่างมีหอมมีซี่จีน ซี่ลาวผักคะน้าเอา5
เอาน้ำแข็งจักบาทล่ะ
บาทแม่
จ้า
<laughs> ผักกาดของหลายหลายค่ะเนี่ย
จะไปถ่ายเพิ่นซั่นล่ะจะไปถ่ายหาเพิ่นบ่
พ่อ <laughs> นี่ค่ะแนวกินหลายหลายค่ะมาเลือกเอาเด้อข้าวต้มขนม มีสุอย่างค่ะ อยากกินฮอดนี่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  มีฮอดเห็ดกระด้างอยากกินหากบ่มีเวลาแกง จักหน่อยก็สิได้ซ้อมแล้ว <laughs> กล้วยก็มี
เอากล้วยก็หลายเนาะล่ะ มาถ่ายเบิ่งขนมจ้า
นี่ คุณนะจ้ะ
หาบ่ได้มันสิผิดวินัยเราเขาเป็นหมอลำเราบ่ได้เป็น เอาขอบคุณหลายๆเด้อล่ะเอ้ย
ป้าแม่
เราชื่อว่าแม่เพชรเพชรหยังก่อนล่ะ
พัชราจ้า
โอ้ชื่อพัชรา
พัชรา
ขอบคุณมากนะจ๊ะ ที่มาอุดหนุนร้านแม่ตึ๋มจ้า
จ้า
โอ้ได้3 นาที <laughs> ขอบคุณได้หลายเด้อจ้า
จ้าเป็น70 บาทแม่
เป็น 70 บาทบ่
จ้า
จ้า เอาพอไทยบ่นั่นมาอยู่นั่น โอ้สิท้ายพอพระเอกอยู่ไม่ทันได้ปิดดอก <laughs> พอพระเอกหัวก็มา <laughs> อันนี้เราลำม่วนม่วนดินี่ เสียงเราแต่ว่าบ่ได้เห็นแบบเราลำอยู่ในไลฟ์ดอกเห็นอยู่ในนี่ละในโทรศัพท์นี่ละ เสียงเราม่วนแต่เราเว้าเราก็เว้าม่วนเหรอ
พ่อว่าสิหยังพ่อ
ขอบคุณได้หลายได้อล่ะเอ้ย เอาพอไทยมาซื้อหยังสวยเสียมื้อนี่
ก็มันหาบักแตงไป
โอ้ยพ่อพระเอกปิดดังคนนี้มื้อนี้เล่าย่านโควิด <laughs> มื้อนั้นลูกชายมาใส่นี่ให้แม่หอยมื้อนี้พ่อเราสิมาซื้ออยู่นี่ พ่อพระเอกนามวิหคเด้นี่
เอาอัน
เอาเท่านี้บ่พ่อไทย เอาผักแตง20 บาท กระเทียม10 บาทพอ เอา พ่อไทยเว้าแน่นั่นน่ะเอาจักหน่อยน่ะพ่อไทยมาซื้อหยังพ่อไทย
มาซื้ออันแนวกินไปให้ช่างเขาเจ้า
โอ้มาซื้อแนวกินไปสั่ง
ครับเขาเจ้ามาเฮ็ดครัวให้
พ่อพระเอกนี่นี่พ่อพระเอกนกพงศกร เอาแล้วสิมาซื้อกับข้าว คลิปนี้ก็จบไว้ส่ำนี้เด้อจ้าเด้อ